คุณรู้เรื่อง
หรือว่าชมไม่ได้นึกถึงหรือว่าชมลืมไปแล้วว่าชมเป็นคนชาติอะไร แต่มันเป็นเพราะว่ามันอยากให้ทำความเข้าใจว่ามันคือบทบาทที่แตกต่างไปของเราแตกต่างไปของเรานะคะแล้วก็
ที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเราไปในต่างหน้าที่กันอยู่แล้วนะคะแล้วซึ่งก็เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งสองคน ว่าเราน่าจะภูมิใจด้วยซ้ำมากกว่าที่วันนี้ปีนี้มีคนได้เป็นคนไทยได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นถึงสอง
ประเด็นนี้ใครผิดใครถูก ถ้าคุณอยากรู้เรื่องจริงในวงการบันเทิง ติดตามในรายการรู้ทันบันเทิง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14:40 น.ถึง 15:05 น.ทางช่อง Variety Hit 13
แฮปปี้ยังค่ะกันไป
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
รู้ทันบันเทิงรู้ก่อนใครไวกว่าเหตุการณ์
ถูกต้องครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเวลาบ่าย 2:40 โดยประมาณ
ค่ะ
คือเจอกับเราสองคนนะฮะอัพและก็พี่ปุ๋ยเราจะคัดสรรนะฮะรายเขาเรียกข่าวในวงการบันเทิงถูกต้อง
ข่าวเด็ดๆข่าวที่แบบว่า ก็ฉับไวไวแน่นอน
number one เลยที่มันขึ้นหน้าหนึ่งที่มันเป็น Talk of the Town ของหลายหลายหลายคน
อาจจะยังไม่มีใครพูดถึงแต่เราจะนำออกมาบอกคุณเลยค่ะ
ใช่แล้วฮะคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงคุณเปิดมาดูเราสองคนไม่ตกเทรนด์ไม่ล้าหลังแล้วก็บอกว่าคุณสามารถเมาส์กับคนอื่น
เอาไปเมาส์ได้เลยที่แบบว่าหลายๆคนบอกว่าอ้ายรู้มาจากไหน
รู้เรื่อง นะฮะและเรื่องของเรื่องนะฮะจะรู้จริง ๆ ด้วยเพราะเนื่องจากว่าคุณปุ๋ยนะฮะถ้าคุณไปถามในกองละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 3579 เคเบิลต่างๆ โอ้โหนางจะไม่ค่อยสอดรู้เรื่องชาวบ้านนะจ๊ะแต่นางรู้เรื่องชาวบ้านไปหมด เราก็เลยงงเหมือนกันว่าทำไมนางถึงรู้ดีจริงๆทำไมอ่ะ
อย่าวันที่ฉันแต่ละเนี่ยอะไรนะคะเพราะหูทิพย์อะค่ะเป็นคนที่หูทิพย์ตาทิพย์หูความแรงว่างไป
แล้ววันนี้พี่ปุ๋ยมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมจ๊ะ
นอกจากข่าวเด็ดๆแล้วนะคะขอบอกเลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่มาเข้าในรายการเรานะคะขอบอกวันนี้เด็ดมาก
จริงเหรอฮะ
ลืมตาขึ้นมาเช้าปริ้งหน้าเป๊ะโอ้โห
อ่าฮะ
สวยใสแน่นอนค่ะใบหน้าที่เคยเป็นสิวเป็นฝ้ารับรองพรึบจะหายทันที
โอ้โห อ่าฮะ ถูกต้องนะครับเพราะสาวคนนี้จริงๆปกตินางไม่เคยมาบอกเคล็ดลับความใสความสวยของนางเลยเพราะว่านางเป็นวีเจช่องเราและเป็นตั้งแต่เช้ายันกลางคืนดึกเลยนะตอนนี้เขา
เผยเคล็ดลับจากชะเอม
ใช่แล้วตอนนี้เขากำลังจะเป็นชะเอม Channel นะฮะก็คือใบหน้าของเขาเนี่ยวันหนึ่งอ่ะจะไม่หลุดแบบเรื่องรองพื้นเลยแล้วทำไมหน้าเขาไม่มีผดไม่มีผื่นไม่มีสิวเลย
ล้างหน้ามาใส่นะใส่เป๊ะเลยนะแต่ขอบอกนี้มีข่าวมาฝากก่อนเรื่องแรกเลย
อ่าฮะ ข่าวอะไรพี่ปุ๋ย
ข่าวเขาเล่ามาเลยค่ะอีพิงคนเลอเมือง
เออนะฮะ
มีข่าว แซ่บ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 อีกไม่กี่วัน
ครับ
อ้ำพัชราภาจะหมดสัญญากับวิกเจ็ดสี
เฮ้ยแล้วกำลังจะไปต่อช่อง3เหรอ
คำถามแล้ว
จริงเหรอ
คุณประวิตรยื่นบทให้เลยค่ะอีพิงคนเลอเมืองสนใจไหมถ้าสนใจเป๊ะมาเลยทันทีไอ
อุ้ยจริงเหรอฮะแล้วสาวอ้ำว่ายังไงครับพี่
้ กำลังตัดสินใจอยู่ว่ายังไงเดี๋ยวเข้าไปคุยขอ
จริงเหรอเฮ้ยแต่ว่าพี่อ้ำถ้าพี่ฟังพี่อ้ำดูเราอยู่นะบางทีพี่อ้ำลองคิดดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วช่อง3เนี่ยนางเอกเก่าแก่นะฮะนางเอกจากช่อง 7ก็ยังไม่ไปก็ยังอยู
ก็ยังไม่ไป นางเอกใหม่ก็มาแล้วก็ยังรอแถวบรรดาเมียของคุณชายทั้งหลายแหล
่ ก็ยังมาเลยเยอะไปหมด อีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้วก็
่ เขาน้องเดชแบบว่าล่อนกันมาเต็มไปหมดเลย
แต่ถ้าคิดอีกอย่างหนึ่งถ้าไปนั่งแท่นราชินีช่อง7ต่อยังไงก็ตามไม่มีใครสามารถคว้านเก้าอี้พี่อ้ำได้นะ
โค่นทีได้ ชีไม่ล้ม
ใช่ไหม
แต่ว่าบทนี้ขอบอกเลยนะเขายื่นให้สองคน
คือ
คือพลอยเชอร์มานกับอ้ำพัชราภา
กับ เหรอฮะ
ใครจะเป็นอีพิงคนเลยเมืองในปี 13 นี้คอยดูนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณใหม่เจริญปุระเขาฆ่าไปแล้ว
ทำไว้ดีมาก
เขาทำไว้แล้วโอ้โหแล้วรับรองผัว5
เหรอฮะ
6 7 คนนั้นรับรองฟาดหมด แต่ตอนนี้เขารอดูอ้ำละกันถ้าเกิดอ้ำได้บทนี้ดิฉันว่าไม่แพ้
เนี่ยฮะ จริงเหรอ
แต่อ้ำจะย้ายไม่ย้ายตัดสินใจดูอีกที
แต่ถ้าอย่างนี้ได้ไหมเราโอเคเรารับเป็นอีพิงคนเมืองเราแต่ว่าเราไม่ไปเซ็นสัญญาช่อง3ได้ไหม
เธอไม่มีสิทธิ์เป็นอีพิง
ทำไมอ่ะ
เธอเป็นอีพลา
อย่าเถอะพี่ปุ๋ยถ้าฉันใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วหน้าฉันใสหน้าฉันบริ้งหน้าฉันวิ้งหน้าฉันไม่มีรอยแผลเป็นหน้าฉันไม่มีสิวฉันไม่มีฝ้าเนี่ยฉันก็สามารถเป็นได้
เอามาคนนี้เลย ก็มีสิทธิ์ไหนตัวนี้เอามาดูสิเพราะว่าสาวคนนี้หน้าสวยจริงเป๊ะจริงผู้ชายเดินตามเป็นขบวน
ขอต้อนรับน้องเจ Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจม
คนนี้นะคะอ๋อขอบอกเลยไม่ต้องเป็นอีพิงแต่ผู้ชายเดินมาเกินกว่า6-7
อ่ะ ไม่ต้องแล้ว
คนนะ
โอ
ไม่ได้แล้วนะคะเอาวันนี้ค่ะเป็นโอกาสดีมากมารายการนี้ต้องบอกว่ามาแล้วครั้งหนึ่ง
้ ครับ
ค่ะ
ได้รับการตอบรับดีมากๆคุณผู้ชมค่ะวันนี้
อ่าฮะ
เลยเขาบอกว่าพอมาปั๊บเชมบอกโปรโมชั่นก่อนเพราะว่าทุกครั้งโอ้โหโทรข้างหลังไม่ทันค่ะนะคะเพราะว่าวันนี้เรามีจำกัดสายแค่50สายนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าฮะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวบอกโปรโมชั่นก่อนนะคุณแม่
ค่ะ
ฟังดีๆคุณผู้ชมครับ 50 สายเท่านั้นที่จะได้รับสิทธิประโยชน์และก็โปรโมชั่นที่ถูกที่สุด
อ่ะ ใช่ ถูกต้อง ค่ะนะคะสำหรับกระปุกนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์ Inne นะคะ Overnight Bright
อ่าฮะ
อือหือ
Mask ใช้คืนเดียวสำหรับการ mask หน้าของคุณจะขาวกระจ่างใสไร้ฝ้าไร้กระจุดด่างดำ
ครับ
ค่ะ
คือปกติแล้วกระปุกนี้นะคะราคา 4,000 บาท
อ่าฮะ
นะคะวันนี้ เรานะคะจะซื้อหนึ่ง
อ่า
แล้วแถมให้คุณผู้ชมไปอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
จากปกติ 8,000 บาท 2 กระปุก
8,000 บาทถูกต้องค่ะนะคะ วันนี้ค่ะเราลดพิเศษนะคะคุณผู้ชมค่ะรีบกดโทรเบอร์มาก่อนนะด้านล่างค่ะ
085-122-3334 0806147447 0816255225
อืม ค่ะ
25
ใช่แล้วนะคะ วันนี้โปรโมชั่นของเราคุณผู้ชมค่ะ 50 สายแรกที่โทรมาทัน3หมายเลขด้านล่างนี้ปกติ
อ่ะฮะ
1 กระปุก 4,000 บาทวันนี้ซื้อ
ครับ
1 แถมอีก 1 และที่สำคัญเราลดราคาให้ด้วยพี่ออฟ
อ่า อ่าฮะ
ฮะ
นะคะ ปกติ 8,000 คุณแม่ลดเหลือค่ะ 2,700 บาท
โอ้โห
สองกระปุก 2,700
2,700 บาท
2,700 ค่ะนะคะ แล้วหน้าคุณจะขาวกระจ่างใสเลย
อ่าฮะ
วันนี้คุณผู้ชมค่ะรีบกดโทรมาก่อนนะ และที่สำคัญฟังให้จบ
จะเอมเดี๋ยวไอ้พวกนี้ไว้ทำไมเอาไว้ทำไม
ยังไง อันนี้เดี๋ยวช่วงท้ายรายการ
เออ
หรือบอกเลยเอาไงดีเอาบอกเลย
บอกเลยบอกก่อนเลย
เอาทีนี้โทรมาไม่ทัน
ในเมื่อคุณผู้ชมจะได้โทรไปสั่ง
เออ
อ่ะ
จองก่อนเลยแล้วก็มารู้กันว่า
โอเค
เออ
นะคะ
มันชัดยังไง
ใช่นะคะวันนี้ก็คุณผู้ชมก็คือ 1 กระปุก 4,000 บาท 2 กระปุกแบบนี้
อ่ะฮะ
8,000 แล้วลดเหลือ
8,000 บาท
เออเออเออ
2,700แต่ถ้าคุณโทรมาทันอ่ะแถมไปเลย
50 สาย
อันนี้เราแถมละกันพี่ออฟ
อันนี้คืออะไร
อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นโทนเนอร์นะคะ สูตรน้ำนมมีความบอบบางอ่อนโยนสำหรับคนที่แพ้ง่าย
อืม อ่า
อ่าฮะ
ไม่แพ้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมค่ะตัวนี้ใช้เช็ดหน้าก่อนที่คุณจะ mask หน้า
อ่า
นะคะ เป็นสารสกัดจาก
เออ
pink tourmaline เหมือนกันตัวนี้เราแถมมูลค่าถึง
ครับ
2,500บาท
โทนเนอร์ที่กระชับรูขุมขนเนี่ย
ใช
อ่ะ
นะ
่
2,500 บาทแถมฟรี
อ่าฮะ
แถม
ทันที
ถูกต้องค่ะ และอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมนี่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 
อ่า นี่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 ฮะ
ตัวนี้อะไร
อันนี้เป็นครีมกันแดดมูลค่า 2,000 บาทนะคะเป็นเนื้อมูสนะคุณแม่
ไม่อยาก
โอ้โห
ขา
ครีมกันแดดแน่ใจเหรอ
2,000 บาท อันนี้เราแถมนะ
นี่ของฟรีถึง 4,500 บาทก็แถมฟรีโอ้โห
ใช่ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมนะคะ
อันนี้ครีมกันแดดคุณผู้ชมค่ะดูนี้นี่อันนี้ครีมกันแดดนะคะ
อ๋อ จ้ะ
เป็นเนื้อมูสนะฮะ
มานี้เลยค่ะ
ดูนะฮะเป็นเนื้อมูสนะฮะคุณผู้ชมอุ้ย
ทาไปได้เลยค่ะ ปรับหน้าให้คุณขาว
ทาทับกับรอยที่เราแต่งหน้ากันมาแล้วก็อุ้ยแต่ดูเนียนเลยนะพี่
ขาวสว่างกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ
อ๋อ
คุณผู้ชมนี่ทาทับเครื่องสำอางได้เลยนะ
อุ้ย
อันนี้ตัวนี้นะ อันนี้เรามาแถมนะคะของแถมวันนี้ถ้ารวมแล้วเบ็ดเสร็จคุณผู้ชม
อ่าฮะ
โอ้โห
โหพี่หน้าจากที่ว่าหย่อนยานไม่
4,500
25 ดูดิ
หย่อนเลยอ่ะ
8,000
เนื้อมูสอ่ะเออมันเบามันนุ่มโอเค
ค่ะ
ดูคุณผู้ชมครับดูหน้านี้ตึงเลยนะแล้วดูอีกข้างหนึ่งเหี่ยวยิ่งกว่าเห็นไหมคุณผู้ชม
เนี่ย นี่แหละ นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวนี้
หลอกด่าฉันนี่
คุณแม่ อันนี้คือ basic
ค่ะ
ตัวแม่เลยคุณผู้ชมค่ะที่ทำให้เชมเนี่ยมาค้นพบและไว้ใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่าฮะ ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่า คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก่อนที่จะออกมาจำหน่ายนะคะ ตัวนี้เขามีการเขาเรียกว่าทำแจกก่อนประมาณ
ครับ
ทำ research เห
4 รอบ
ทำ
รอ
ใช่ research แจกว่า
research
อ่าฮะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยคนไทยผิวอย่างเราเนี่ยมีปัญหาอะไรได้บ้าง
ค่ะ
อืม
หนึ่งเลยคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าสิวอักเสบ
ครับ
ค่ะ
สิวหัวหนองต่างๆ
อืม
สิวสตรอเบอรี่ที่เกิดจากการแพ้เครื่องสำอางหรืออะไรก็แล้ว
ครับ
ที่ผุดผุด
แต่
อืม
แล้วผุดอีกผุดแล้วผุดอีก
ฮอร์โมนเราขึ้น ใช่ คือตัวนี้คุณผู้ชมจะช่วยลดอาการอักเสบนะคะ เรามีรูปมายืนยันการันตีด้วย
ค่ะ
นี่เลยค่ะสำหรับใครที่เป็นสิวแบบนี้
โอ้โห
นี่
นี่หลายคนแบบวัยรุ่นชอบเป็นแล้วก็ไปชอบไปโทษฮอร์โมนว่าเราฮอร์โมนผิดปกติหน้าก็เลยมีสิว
เชื่อไหมพี่อ๊อฟ ค่ะ ใช่
เอ
ต่างๆคุณผู้ชม
แล้วคือ
ย
รักษาผิดนะ
mask แค่คืนเดียวคุณผู้ชมนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาจากสิวอักเสบที่เป็นหัวเป็นหนองเนี่ย
อ่าฮะ
มันยุบลงเลยพี่ออฟนะคะ อันนี้คุณผู้ชมใช้แค่คืนเดียว สามารถรู้ผลได้เลยนะ
อุ๊ย
อืม
คะเพราะว่า
อุ๊ยอุ๊ยนี่หน้าใสเนียนขึ้นมาเลยนะ
โอ
เห็นไหม้เห็นสิวไหม
ต้องซื้อ
แห้งเลย
อ่าฮะ
ต้องซื้อ
ใช่ใครเป็นสิวคือใช้เลยตัวนี้3ครั้งเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะอันนี้ตัวแรกเจมเป็นสิวเลยเรา
เออ ครับ อืม
ค่ะ
เลยลองใช้
นะฮะ
อืม
อันนี้พิสูจน์ได้ทีนี้
อืม
ต้องซื้อ
ค่ะสำหรับใครที่เป็นสิวแล้วยังไม่พอคุณผู้ชมเกิดในเรื่องของพอสิวหายพี่ออฟ
ค่ะ
ครับ
ปัญหาต่อมาค่ะคือในเรื่องของรอยหมองคล้ำ
อ่า
เป็นรอยสิวที่เกิดจากการบีบก็ดีไปกดก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ตามภาพแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นนะคะคุณผู้ชมขา
ครับ อืม
อืม
อยากจะให้ลองเปิดใจกับผลิตภัณฑ์อินเน่
อ่า
เพราะว่าตัวเนี้ยเจมก็ไม่เชื่อนะว่าเฮ้ย
ครับ
มันจะใช้ได้ผลได้ไงเอาลอง
เออ
mask ดูตื่นมาคุณผู้ชมขาจากรอยสิวที่มันดำๆคล้ำๆพี่ออฟมันค่อยๆจางหายไปฝ้ากระด้วยนะ
อืม นี่คุณผู้ชมครับสิ่งที่มันเป็นผลพลอยได้คือใครที่เป็นฝ้าเนื้อ
นี่ ใช่
ฝ้ากระจ่างขึ้นเนาะ
ฝ้าโอ้โห ก็กระจ่างใสขึ้นนะ
เพราะว่าอะไรมีสารสกัดจากเขาเรียกว่าสเต็มเซลล์จากแอปเปิล
อ่า
อ่าฮ
นะคะคุณผู้ชม
ฮะ
ะ
ขาคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมีตัวช่วยในเรื่องของการทำผิวให้ผิวของเราเนี่ยเป็นการอุ้มน้ำได้ดี
อ๋
อืม
ใครที่ผิวแห้งทำให้เหี่ยวเนี่ยตัวนี้คือช่วยได้เลยนะคะและ
อ ค่ะ
อืม
ตัวถัดมาคุณผู้ชมนะคะก็คือว่าพอเรามีปัญหาในเรื่องของรอยต่างๆแล้วมันเริ่มจางแต่ว่าอยากจะปรับให้ขาวสว่างกระจ่างใสทั่วหน้า
ครับ
ค่ะ
ก็คือช่วยได้ด้วยตัวนี้
เออ
อ๋อ
นะคะมีสารสกัดจาก pink tourmaline
อ่
นะคะที่ช่วยทำ
เออ
า
ให้ผิวของคุณเนี่ยมีการปรับแล้วสมานผิวคุณดูตามภาพนะ
ครับ
อ่าฮะ
นี่คือแบบว่าจากหน้าดำๆคล้ำๆคุณผู้ชมขามันปรับ
นี่ผู้ชายหน้าก้านๆเฮือกเฮือกนี่แบบว่าก็ไบรท์ขึ้นมาได้เลยนะ
แต่คุณผู้ชมครับลองสังเกตผู้หญิงคนนี้นะฮะลองดูใต้ตาของเขาเขาจะดำคล้ำมากตอน before นะแต่พอ after คุณผู้ชมครับใต้ตาเนี่ยเริ่มมีความสว่างกระจ่างใสขึ้น
ค่ะ ใครตาเป็นหมีแพนด้า
รอยใต้ตานี่ อันนี้คุณเนมนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เองแล้วก็ใช้เองด้วยซึ่งประสบผลจริง
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ปัญหาตัวเองด้วยแล้วใช้ดูคุณผู้ชมครับดูสิ
นี่
เออ
เนี่ยหน้าเราเป็นแบบนี้เลยอ่ะพอเราดูภาพคนที่แบบว่าส่งรูปมาที่เขา
อืม
research ไปให้ใช้ฟรีเขาบอกโอ้โหพี่หนูไม่เคยแพ้เลยแล้วปัญหาต่างๆหนูหายไปนะคะ
ครับ อ่า เออ
อืม
อันนี้คือความขาวกระจ่างใสที่คุณจะได้รับนะคะและตัวสุดท้ายเลยคุณผู้ชมค่ะก็คือในเรื่องของรูขุมขนที่มันกว้าง
ครับอืม อ่าฮะ อืม
โดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษคุณผู้ชมนะคะบางทีผิวเราเนี่ยมีความหยาบกร้านอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วล่ะ
อืม
นะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะด้วยจากสารสกัดน้ำเต้าแอฟริกาพี่ออฟ
อุ้ย เหรอฮะ
มันมีฮอร์โมนผู้หญิงเยอะคุณผู้
เออค่ะ
สิวพงสิวผดรอยรูขุมขนกว้างนะฮะแล้วก็รอยหลุมจากการเกิดสิว
ชม ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเมลานีนสีผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้น
ใช่
และไปเพิ่มเซลล์ที่มันหลุดมันลุ่ยมันอะไรที่มันเป็นหลุมๆทำให้มันตื้นขึ้น
ใช่ค่ะนะคะแล้ว
เออค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เรียบเนียนแบบนี้คุณผู้ชมนะคะวิธีการใช้นะคะอันนี้คือมาแค่3ครั้งนะดูจากภาพ
ครับ อันนี้เป็นการแพ้เครื่องสำอาง
สามครั้ง
ใช่
เห็นไหมฮะปัญหาเขาเกิด
คุณแม่นะคะวิธีการใช้คุณผู้ชมค่ะสำหรับตัวนี้นะ
ค่ะ
Overnight Bright Mask เนี่ยนะคะคือคุณทาให้หนาๆแบบนี้เลย
อ่า เออ
นะคะให้เห็นเนื้อครีมเลยสักประมาณ
อ่า
10-15 นาทีค่ะ
คิดง่ายๆทำเหมือนทานเนยขนมปังอ่ะ
ครับ
ใช่เอา
เอออย่างนั้นเลย
ให้หนาๆ
หนาๆไป
พี่
แบบนั้นเลย
เลย
ทาแยมเหมือนทาแยมโอ้
คุณทาแบบนี้นะคะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัว mask หน้าซึ่งมีสารสกัดเข้มข้นมากคุณไม่ต้องล้างออกนะคะพอทา
อืม อ่าฮะ
อืม
แบบนี้ตื่นเช้าขึ้นมาคุณจะรู้สึกอย่างแรกเลยหน้ามันตึงมาก
เออ จริงเลยฮะ
เออ
นะคะพี่ออฟแล้วหน้าแห้งไม่มีอาการเหนียวเหนอะหนะบางคนบอกหุ้ยพอ mask หน้ากลัวไม่กล้าเอาอะไรมาใส่หน้าเวลาหลับเพราะว่าเป็นคนหลับยากอยู่แล้วโดยส่วนตัวนะทีนี้
เออ อ่าฮะ
ค่ะ
พอทาก่อนหน้าจะแห้งคือตัวนี้ประมาณ 10-15 นาทีคุณผู้ชมขาหน้าของคุณ จะแห้ง แล้วตื่นเช้าขึ้นมาจะลักษณะใสๆเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนรถเราเคลือบแก้วอ่ะคือหน้าเราจะเงางามมาก
อ๋อเหรอฮะ เราจะเงางามแล้วจะบลิงจะบิ้วแล้วจะ
ถูก
มันเนียนวาว
วิ้งเลย และสิ่ง
เนียน
เลย
สำคัญ
จริงๆอันนี้สาบานเลย
ได้ข่าวว่าใครที่เป็น VJ ใครที่เป็นเขาเรียกว่าพิตตี้คุณผู้ชมครับแต่งหน้าแล้วแป้งทุกอย่าง
ค่ะ แต่งหน้าไม่
ไม่
จะติดหน้ามากเลยนะ
ติด
เออ
ใช่อ่ะดูหน้าเจมส์
คือเดิมดิฉันเนี่ยเอาง่ายๆมองดูหน้าชะเอมแล้วรู้ว่าหน้าแบบว่าหน้าหนาแต่ตอนนี้
ซูมเข้ามาเลย ยังไง หน้าเราเหมือนมีการเคลือบแก้วรถอ่ะมันใสมากแล้วมันเนียนละเอียดคุณผู้ชม
ตอนนี้แบบว่าดู
ไม่ต้องทารอง
ขาทุกอนุรูขุมขนใช
พื้นนะคุณผู้ชมครับหน้าเราสิวบลิงเลยคุณปัดแค่มัสอะไรกันนะ
่ ค่ะ มัคคาร่า
มัสคาร่า blush on
blush on ใช่
แค่นี้ก็วิงแล้วอะนะฮะ
ค่ะนะคะตัวนี้คือช่วยได้หมด
โอ้ยเจเอมพอมาร์กแล้วมันเย็นๆนะ
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาสารสกัดตัวนี้คือเข้มข้นมากนะคุณแม่คือ mask คุณผู้ชมขาแรกๆสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำคุณผู้ชม
ครับ
mask วันเว้นวัน
อ่ะฮะ
นะคะตื่นเช้าขึ้นมาแต่ครั้งแรกเราการันตีนะว่าหน้าของคุณจะขาวกระจ่างใสแล้วเนียบเนียนคือจับไปเนี่ยจากหน้าที่มันขรุขระ
มันจะไบขึ้นไบขึ้น
ถูกต้อง
มันใบขึ้นเลยอันนี้ก็คือเรื่องจริงนะคะเรา
แน่นอน
ครับ
มีการ insert มาคุณผู้ชมชอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือเขามีการทำแจก
ใช่สิ่งที่มันแตกต่างจากคนอื่น
ไปแล้ว เอาคนที่ประสบปัญหาไหนลองมาดูซิว่าหน้าคุณเป็นยังไงบ้างแล้วคุณแพ้อะไร
มาคุยกัน
อ่าฮะ
แล้วหน้าคุณต้องการอะไรอีกคือเขาปรับสูตรพัฒนาสูตรมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
แล้ววัตถุดิบต่างๆเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศโดยตรงนะคะและนี้ค่ะเป็นนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าคุณผู้ชม
เป็นการมีการรีวิวนะฮะพอเมื่อมีลูกค้านะฮะเขาใช้ไปเขาสั่งซื้อจาก
รีวิวกลับมา ค่ะ
โซเชียลจากอินเทอร์เน็ตจาก Facebook จาก Instagram จาก
ค่ะ
LINE คุณผู้ชมครับมีการเขาบอกว่านี่มีการบอกมามีการส่งบอกว่าเฮ้ยเขาใช้ไปแล้วสิวต่าง
3 สัปดาห์ไม่มีสิวขึ้นอีกเลยเลิศเนาะ
นะคะบางคนบอกว่าเป็นฝ้าเป็นกระพี่ขาใช้ได้ไหมใช้ได้คุณผู้ชมนะคะนี่
ๆนี่แหละ นี่ จากคนใต้นะฮะนี่เขาบอกว่าไอ้ยาของเขาใช้ได้ดีจริงๆนะฮะแม่เขาฝ้าลดแต่ว่ายังไม่ถึงขีดคุณแต่มีการคลี่คลายแล้วก็หายจางไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดและหลายๆคนบอกว่าหลายๆคนเคยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในเคเบิลตามแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่ไม่เคยใช้ได้ผลเลย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณลองปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่นะฮะจากที่คุณเคยใช้ครีมเคยใช้เซรั่มทาหน้าแต่วันนี้คุณลองมาเปลี่ยนปัญหาต่างๆมาเป็นการพอกหน้าก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันเว้นวันแล้วปัญหาต่างๆนั้นมาเหล่านั้นมันสามารถแก้ไขปัญหาใบหน้าของคุณได้
ใช่
บางคนหลายๆคนเฮ้ยทำไม Inne ทำไมถึงไม่ทำเซรั่มทำไมไม่ทำครีมเพราะอย่าลืมว่าเขาเป็นการศึกษาปัญหานั้นเกิดจากว่าเฮ้ยมันต้องรักษาจากตรงไหนเขาก็เลยมองเห็นว่าการพอกหน้าการทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาที่รากเหง้าของปัญหานั้นเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกปัญหาคุณผู้ชมค่ะอยากให้ลองเปิดใจและสำหรับวันนี้ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เจมส์เขาเรียกว่าปลาบปลื้มใจมากนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้เรามาพร้อมกับแพ็กเกจพิเศษ
ชะเอมตะกี้หนูบอกว่า50 สาย
50 สายพี่
ทำไมคุณ
ตอนนี้
ปุ๋ย
แม่
ขอบอกค่ะเหลืออยู่20สายแล้วไป30 สายแล้ว
เอา 20 สายแล้วเหรอ
โอ้โห
ค่ะทางด้านในค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไม่เชื่อหาว่าเราเป็นคนโม้นะฮะ
เอา
กล้องซูมพัดเรามีคนรับสายเรียบร้อยแล้วมีคนบอกเฮ้ยตอนนี้เหลือ30สายเลยนะ
อ่ะ
นี่เหลือ30สายจริงๆคุณผู้ชมครับนู่นแล้วมีคนรับสายนะฮะหนุ่มผู้หญิงคน
ค่ะ
มาแล้วค่ะเห็นไหมคะ
นั้น เดี๋ยวจะหาว่าเราตีต่างเหลือ50สายย้ำโปรอีกรอบนะฮะ
เอาคุณผู้ชมรีบ ย้ำโปรโมชั่น
รีบโทรก่อนเลย
รีบโทรก่อนเลยค่ะ
นะคะคุณผู้ชมขานะคะปก ปก
ปกตินะฮะ
ติแล้ว
ค่ะ
หนึ่งกระปุกแบบนี้ 4,000 บาทนะคะ แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 1 แถมอีก 1 ลดก่อนเหลือ 2,700 นะคะ และเรายังแถมไปคุณผู้ชมขาสำหรับ
นี่โทนเนอร์
โทนเนอร์นี้เป็นสารสกัดจาก pink tourmaline
ยาซัม
ใช่แล้วค่ะ และตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเป็น SPF 60 นะคะ ปกป้องทารอบเดียวแล้วจบเลย
ดูเลยค่ะนี่ใบหน้า
นะคะวันนี้
คุณผู้ชมฮะ
ทั้งหมดทั้งสิ้นแบบนี้ค่ะ 4 ชิ้น ราคา
2,700 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับ
ถูก
มีการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ไม่ต้องห่วงยินดีคืนเงินถ้าคุณใช้แล้วไม่ได้ผลนะฮะวันนี้อินแน่ของเรามาตอกย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบกับรายการรู้ทันบันเทิง
ค่ะ
ปกตินะฮะ1กระปุกนี้อยู่ที่ 4,000 บาท
ใช่ค่ะ
ถ้า 2 กระปุกราคา
8,000
8,000 บาท ถ้าบวกอันนี้อีก 2,500
โอ้โห
10,000
500 บาท บวกอันนี้อีก 2,000
ค่ะ
12,500
12,500 แต่วันนี้คุณไม่ต้องจ่ายถึง 12,500 คุณจ่ายเพียง
ตัดเงินหมื่นเอาไว้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
2,700 บาท ถูกต้องนะฮะ
สามเบอร์นี้ค่ะสามเบอร์นะคะที่เบอร์ 0851223334 นะคะ 0806147447 และ 0816255225 คุณผู้ชม
ถูกต้อง
ถ่ายรูปเอาไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมโปรโมชั่นนี้ไม่มีอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อใน IG Facebook ต่างๆ ราคาแพงมากพี่ออฟ
ถูกต้อง
นะคะเป็นเคล็ดลับ
เจ๊เอตอนนี้เหลืออีก
เลย
6 สายเองหนู พี่กลัวใช่ขอเพิ่มสายหน่อยได้ไหมลูก
จริงเหรอ เพิ่มอีกแล้วเหรอ
เพิ่มอีกนิดนึง
เพิ่มนิดเดียวเพิ่มนิดเดียว
อ่ะ30 หมดแล้วหมดเลยนะพี่ออฟ
เฮ้ย
30 คุณผู้ชม
30สาย
จริงๆ
จะขอ50 ได้ไหมอะ
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายด้วยคุณผู้ชมรอ
แต่เอ็มขารายการของเราดูกันทั่วประเทศนะ
ใช่
คุณหนูจะมาเพิ่มแค่แบบว่า
แม่
30ได้ไง
ไม่ได้แล้วล่ะ เมื่อกี้ 50 อันนี้อีก 30
เป็น 80
80 แล้ว
พี่ขออีก20เป็น
เขาด่าแล้ว
100
ครบร้อยครบร้อย
อันนี้ 4 ชิ้น
ได้ไหม
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมโทรมาก่อน โทรมาให้ทันนะคะที่ 3 หมายเลขเป็นเคล็ดลับของเชมจริงๆผิวหน้าขาวก็จะใสแบบนี้คุณผู้ชมใครที่อยากเป็นเจ้าของรีบกดโทรมานะคะ
ครับ
ที่เบอร์
085 122 3334 080
614 7447
ค่ะ
081 625
5225
อ่ะ4ชิ้นนี้ราคา
700 บาทเท่านั้น
จะเอ็มรายการเราดูทั่วประเทศนะไม่ทันแล้ว
ได้แค่นี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แล้วมันเร็วขนาดนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็โทรมาด่าฉันอีกหรอก
ไม่ได้แล้วนะคะโทรมาก่อนโทรมาก่อน
แล้วจะ รีบไม่ได้ตลอดอีลูกเนรยศ
ขอบคุณมากนะคะน้องเชม
ขอบคุณค่ะ
รีบโทรคุณผู้ชมครับ มีเท่านี้เท่านั้น
จริงค่ะคุณผู้ชมคะอินแน่ช่วยคุณได้แน่นอน
นะ